สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับเราสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวเด้อพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำเกาเหลาจ้ะเกาเหลาทะเลเป็นมือหนวดหมึกกระดองพี่น้องจ้าแล้วก็กุ้งสะดุ้งกุ้งสะดุ้งบ่หลายแต่ว่าจะเป็นหนวดหมึกเนาะ คิดอยากแบบกรุบๆแคบหมูจ้ะมื้อนี้ได้แคบหมูมานำ
มาเด้อมาเด้อ
ข้างหลังเพิ่นจูดป่า <laughs> เผาป่าอ้อยทำความสะอาดป่า ขนมเส้นคือเก่าขาดบ่ได้มักหลาย ผู้ใดสิว่างได้ก็สร้างเด้อ มักอีหลี <laughs>
ของแซ่บอยู่นำผู้มักคือว่าจ้ะ นั่งบ่สุภาพจังได๋ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง คู่อ้อยไหม <laughs> นั่งกันคู่
บ่ได้ตัด มันเป็นหนวดยาวเห็นเลย
กรอบบ่
มือป่ะพี่น้อง ข้าวแต่ลีลาหลายมื้อใดกับมื้อเก่า ค่ำ แต่ละมื้อจักเฮ็ดหยังอยู่ติ สิบ่ถ่ายถ่ายแล้วยังมันค่ำ <laughs>
เมืองน้ำจำ
จำใส่บักกอกก็ยังเป็นหน่วยอยู่นะคะ <laughs> ออกมาซะ เด็ดเออ แล้วก็เรียกใส่น้ำ ตำใส่บักกอกมันจะหอมจ้ะแล้วแต่ผู้มักบางคนก็บ่มักใส่ว่ามันฝาด แต่ว่าทางนี้ว่าแซ่บเด้
มันต้องหน่วยสุกคักๆ
แล้วแต่บางต้นบางต้นก็ฝาดบางต้นก็ส้ม ผักชี
สำหรับพี่น้องที่มีปัญหาด้านสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดงเด้อพี่น้องเด้อว่าผู้หญิงผู้ชายออกแดดบ่อย สิวแพ้แมสจังซี่สามารถใช้ได้เด้อพี่น้องเด้อ ทักเข้ามาสอบถามทางเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัว ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อซื้อครบ300บาทโอนจัดส่งฟรีหรือจะเป็นโลชั่นทาผิวเร่งขาวเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ซื้อ1แถม1ซื้อ1แถมสบู่1ก้อนเด้อพี่น้อง มูลค่า570บาทพี่น้อง ตอนนี้ซื้อได้ในราคา490บาทเด้อ ฝ่าว
ปีใหม่ก็ส่งจ้ะ บางคนบ่กล้าสั่งย้านเราหยุดปีใหม่ ปีใหม่ก็ส่งเด้อจ้ะ ส่งไม่มีวันหยุดนะคะ
<laughs> มีเหงื่อครับ มาใส่บ่วงหนูพี่น้อง <laughs>
เรื่อง มันกำลังมันหาหนู พอได้กินทางนี่ เขาเจ้าตัดอ้อยออกกับพี่น้อง หาหนูมาอ่อม
กินคอเด็ก อยู่ทงอยู่ทาบ่แม่นติอยู่บ้าน <laughs> อยู่ต่างจังหวัดเฮา หากินหาอยาก เนาะพี่น้องสืบมือไป
สืบมือ
<laughs>
ตลกมากเลย
หัวความผัวเนาะ
แต่คำโบราณเนาะ
ตัว อยู่บ้านเฮาก็กินแบบบ้านเฮานี่ล่ะ หมูกรอบกรอบกรอบดีครับ
แซ่บน้ำจิ้ม โคกเล็กโคกเล็กใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง เข้ากันแห้ง น้ำนัวๆอยู่ข้างหน้า
คนแห้งเด้อสิดีตาครับ
ทำท่าเฮ็ดดีตาจั่งซี้กินผู้เดียวติ
อืม อืม นัว
แซ่บ
เสียงเป็ดน้อยพี่น้อง อยู่ทั้งหนองบัวทั้งบ้านเมีย แบบว่า หลังบ้านสิเป็นสาเบิดคู่เฮือนเลยพี่น้องโซนถนน แบบบ้านติดทางดำเนาะทางจะออกบ้าน
ดีอะ มาหาก็อยู่นาก็มีสระเลี้ยงปลา มีน้อยที่จะมีบ้านพร้อมสระ
สาบ้านคู่หลังเลย ที่แรกขนาดสิคนอยู่บ่ทันหลายเด้ ไปมาก็เฮ็ด บ้านสระ ต่อๆเรียงๆกัน
แต่กี้มันเป็นคลองน้ำไหม
ยาม
เป็นคลองมาเบิดเลย
ฝนตกพี่น้องเดือน5เดือน6โอ้โหปลา ออกจากสระ
จำได้แล้วคือ
สะออนครับ
เป็นคลองเป็นสระ
ถ้าอยากกินปลาบืนธรรมชาติก็ ต้องลงไปนา ถ้าบ่อยากธรรมชาติก็ออกจากสระกันนี่ละ บืนหลายครับ
ตำหลายเติบเลยถ้าเป็นโลนึงมาปลาหมึกจะซื้อมาเท่าไหร่ ก็ตำเบิดเลย
จัดเต็ม ถุงบักใหญ่ทั้งสองอย่าง
แซ่บแซ่บน้ำมัน คนนมเส้นใส่พี่น้องนัวๆ
สุดยอด
หอม ผู้ใดเป็นคือเอากินผักมากินตะการพี่น้อง กรอบ เอาแล้วบ่
โอ้แซ่บครับพี่น้อง
นะ
แนวแซ่บอยู่นำผู้มัก เป็นหยังคือกินส้มตำดุ อยู่ปกติอยู่เฮือนก็กินดุพี่น้อง <laughs>
กิน คาบบ่ายคาบเที่ยง เป็นอาหารหลักค่ะ
ขาดบ่ได้นะ เมนูส้มตำ เอา สำหรับมื้อนี้การกินบ่สุภาพจั่งใด ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ นะครับผม
การกินบ่ปานใดดอกพี่น้อง ว่าท่านั่งเนี่ยบ่สุภาพปานใด
คันคู่
ยังมันนั่งอยู่คู่อ้อย
เออ มันสิหงายหลังเลย อันสั้นเข่า
ก็เลยได้นั่งท่านี่ก็ต้องขอโทษหลายเนาะพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว
ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ